สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์รายการ British Open สองพันยี่สิบสี่ รอบโต๊ะหลัก ณ The Centaur เมือง Cheltenham ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม มาร์ค เจ วิลเลียมส์ เอาชนะมาร์ค เซลบี้ สิบต่อเจ็ด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม เซียวกัวตง เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล รายการนี้ลักษณะเหมือนกับฟุตบอล เอฟ เอ คัพ เป็นการจับสลากประกบคู่แข่งขันไปจนถึงรอบรองชนะเลิศ ใครแพ้ตกรอบทันที ผลแข่งวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม โรลี่ทอร์เอาชนะมาร์ค เจ วิลเลียมส์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม โรลี่ทอร์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับมาร์ค จอยส์ กงเฉินจือเอาชนะทอมฟอร์ด สี่ต่อสาม เฟรม กงเฉินจือผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับชูสี มาร์ค อัลเลนเอาชนะแกรี่วินสัน สี่ต่อสาม เฟรม มาร์ค อัลเลนผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างติงจิ้นฮุยกับแอรอนฮิล แอรอนฮิลเอาชนะติงจิ้นฮุย สี่ต่อสาม เฟรม แอรอนฮิลผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับมาร์ค อัลเลน จอห์นฮิกกินส์เอาชนะลอสเมอร์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม จอห์นฮิกกินส์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างชอนเมอร์ฟี่กับเอียนเบิร์นส์ ไรอันเดย์เอาชนะหลุยส์ฮีสโคต สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ไรอันเดย์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโรเบิร์ตมิลกินส์กับจัดทัม จัดทัมเอาชนะโรเบิร์ตมิลกินส์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม จัดทัมผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างไรอันเดย์สกับหลุยส์ฮีสโคต ลูกาเบเซลเอาชนะโมฮัมเหม็ดชีฮาบ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ลูกาเบเซลผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเทียนเพงเฟย บาซูลิเวสเอาชนะอาลีคาเตอร์ สี่ต่อสาม เฟรม บาซูลิเวสผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับสจวตบิงแฮม ลุยส์อูล่าเอาชนะควิดคิวเฮ้าส์ Manassawin เพชรมาลัยกุล สี่ต่อสอง เฟรม ลุยส์อูล่ามาแทนรอนนี่โอซูลิแวนที่ขอถอนตัวกระทันหันก่อนการแข่งขัน ลุยส์อูล่าผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเดวิดเกส เลียมเดวิสเอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เลียมเดวิสผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแอนตันคาชาคอฟ ชอนเมอร์ฟี่เอาชนะเอียนเบิร์นส์ สี่ต่อศูนย์ เฟรม ชอนเมอร์ฟี่ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับจอห์นฮิกกินส์ มาร์คเซลบี้เอาชนะผังจิ้นสือ สี่ต่อสาม เฟรม มาร์คเซลบี้ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับลิมกกเหลียง จางอันตาเอาชนะจอร์แดนบาว สี่ต่อสอง เฟรม จางอันตาผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับฮอสเซนวาฟาอี แจ็คโจนส์เอาชนะซันเดอร์สันแลม สี่ต่อสอง เฟรม แจ็คโจนส์ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับอัลฟี่เบอร์เดน ไคเลนวินสันเอาชนะจูเลียนเลเคิร์ก สี่ต่อศูนย์ เฟรม ไคเลนวินสันผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับดวนโจนส์ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนรับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ในปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต้ม หมูปากน้ำ Noppon Saengkham ในนัดที่เอาชนะโจเพอร์รี่ สี่ต่อสาม เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ British Open สองพันยี่สิบสี่ รอบ หกสิบสี่ คน ณ The Centaur เมือง Cheltenham ประเทศอังกฤษ ไฮไลท์ไปอยู่ที่นักสนุกเกอร์ชาวไทย สองคนมาโคจรแบบเหลือเชื่อ รอบ หกสิบสี่ คน วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สามทุ่ม ใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม หมูปากน้ำ Noppon Saengkham พบ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน สาม ครั้ง หมูปากน้ำชนะ หนึ่ง ครั้ง เอฟวัน ชนะ สอง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland Open สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน หมูปากน้ำชนะ สี่ต่อสาม เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา หมูปากน้ำลงแข่ง เจ็ด นัด ชนะ สี่ แพ้ สาม ครั้ง เอฟวัน ลงแข่ง สิบหก นัด ชนะ เก้า แพ้ ห้า เสมอ สอง ครั้ง เทียบเคียงจากผลงานในรอบปีที่ผ่านมา เอฟวัน มีสถิติที่ดีกว่าในการเจอกัน แต่หมูปากน้ำมีผลงานในรอบปีดีกว่าเล็กน้อย ซึ่งที่ผ่านมา หมูปากน้ำมีความนิ่งที่ดีกว่า แต่เป็นรองในความแม่นของ เอฟวัน ที่มีเหนือกว่า การเจอกันครั้งนี้โอกาสชนะยังมีด้วยกันทั้งคู่ ใครพลาดเยอะมีสิทธิ์นั่งดูยาว รักพี่เสียดายน้อง ถ้าคิดในแง่ดี อย่างน้อยจะมีคนไทยหนึ่งคนที่เข้ารอบ สามสิบสอง คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ